วันนี้เรามาหัดแปลคำว่า かぶりを振る กันครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับ อี พี นี้เรามาหัดแปลภาษาญี่ปุ่นกัน โดยมีคำว่า かぶりを振る เป็นคำศัพท์สำคัญของประโยคนี้เลยนะครับ เราไปดูประโยคกันเลยดีกว่า โดยเรื่องนี้มาจากเรื่องคาตาโอโมยของอาจารย์ชิงาชิโนะเคโงะนะครับ หรือว่าในชื่อภาษาไทยว่ารักข้างเดียวครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบห้า ครับ นะครับ ประโยคที่นำมาในวันนี้นะครับ เป็นตอนที่มิสุกินะครับ มาพบกับเทสึโรกับซึไก มิสุกิก็คือตัวนางเอกหรือคนที่มีเป็นผู้หญิงแต่มีความรู้สึกเป็นผู้ชายนะครับ มาพบกับเพื่อนเก่า ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งสองคนคือเทสึโรกับซึไก ซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล แล้วก็มิสกินี่เป็นอดีตผู้จัดการของชมรมกีฬาเบสอเมริกันฟุตบอล ซึ่งทั้งเทสึโรกับซึไกนะครับสังกัดอยู่ในสมัยที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ พอมิสกิมาพบกับเทสึโรกับซึไกแล้ว ในช่วงแรกเนี่ยเธอจะไม่ยอมพูดอะไร สาเหตุที่ไม่ยอมพูดอะไร เราจะมารู้ภายหลังว่าเธอเนี่ยนะครับได้พยายามทำให้เสียงของเธอแหบเหมือนเสียงผู้ชาย แล้วก็ถ้าพูดออกไปกลัวว่าทั้งเทสึโรซึ่งเป็นพระเอกกับซึไกจะตกใจก็เลยตอนพบกันครั้งแรกเธอจะไม่ยอมพูด แล้วเทสึโรก็เลยเสนอว่าไปหาร้านที่จะคุยกันได้สบายๆ ซึ่งแน่นอนมิสกิก็ไม่ยอม เพราะว่ามิสกิจะรู้สึกว่าเธอยังไม่อยากพูดให้ใครได้ยิน เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเธอยังใส่ชุดเป็นผู้หญิงอยู่ ถ้าพูดออกมาแล้วเสียงแหบแห้งรอบข้างก็อาจจะตกใจด้วย เพราะฉะนั้นพอเทสึโร่เทสึโร่เนี่ยนะครับเสนอว่าไปหาร้านที่จะคุยกันได้สบายๆ ตอนเจอกันนั้นเจอกันบนถนนนะครับ ก็ ได้มาเป็นประโยคนี้นะครับเป็นประโยคที่บรรยายเทสึโรが言うと美月は眉間にシワを寄せ激しくかぶりを振ったนะครับจากเรื่องคาตาโอโมยของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะนะครับหรือในชื่อภาษาไทยว่ารักข้างเดียว ก่อนอื่นเรามาดูแต่ละคำก่อนนะครับคำแรกก็คือเทสึโรเทสึโรก็คือชื่อพระเอกนั่นเองแต่จะเห็นได้ว่าตัวโลเนี่ยนะครับเขียนประหลาดกว่าที่เราเคยเห็นที่พูดถึงอิจิโรทาโร่ทาโร่นะครับอิจิโร่นะครับปกติแล้วโลมักจะเขียนด้วยตัวนี้นะครับแต่การเขียนด้วยตัวนี้ในชื่อคนก็ไม่ประหลาดอะไรนะครับก็เลยเอามาให้ดูว่าเทสึโร่เขียนได้สองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นชื่อคนที่ชื่อโลโลแล้วเราอย่าเพิ่งไปตัดสินด่วนตัดสินใจว่าเขาจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้แน่นอนใช้มากกว่าแต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัวนี้ได้เช่นกันอย่างเช่นเรื่องนี้ก็พระเอกเทสึโรของเราก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวแรกนี้คำศัพท์คำที่สองคำว่ามิเคนมิเนี่ยนะครับมาจากคำว่ามายุที่แปลว่าคิ้วมิเคนเคนนี่ก็คือระหว่างใช่ไหมครับตัวหนังสือที่คิดแปลว่าไอดะนะครับมิเคนก็คือระหว่างคิ้วก็คือช่วงนี้นั่นเองนะครับช่วงระหว่างคิ้วของเรา ก็คือตรงแถวแถวนะครับหว่างคิ้วที่คนไทยเราเรียกนั่นเองนะครับหรือนะครับมิเคนนิชีวะโอโยเซรุชีวะแปลว่ารอยย่นโยเซรุแปลว่าอ่าดึงอะไรทำให้มันมารวมกันเป็นรอยย่นทำให้มันรวมกันเป็นรอยย่นก็คือทำให้เกิดรอยย่นที่หว่างคิ้วนะครับภาษาแต่ละภาษาเขาก็จะมีวิธีบรรยายลักษณะอาการของผู้คนที่แตกต่างกันการทำให้เกิดรอยย่นระหว่างคิ้วคนไทยเราเรียกอะไรครับวิธีแปลที่ดีก็คือเราควรที่จะลองทำดูนะครับว่าที่เขาบอกว่าให้ทำให้เกิดรอยย่นระหว่างคิ้วมันคืออะไร ลองดูหน้าผมก่อนนะครับ ทำให้เกิดรอยย่นระหว่างคิ้ว นะครับ ก็คือ ขมวดคิ้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมิเคนิชิวาโอโยเซรุเราก็จะแปลว่าขมวดคิ้ว ส่วนคำต่อมาคือคำสำคัญของเราที่เรายกมาในวันนี้ก็คือคาบุริโอฟุรุ คาบุริเป็นตัวที่ไม่ใช้กันมากนะครับแต่ว่าแปลว่าศีรษะ ปกติเราพอบอกว่าศีรษะเราจะเรียกว่าอาตมะ นะครับ แต่ว่าในภาษาโบราณก็จะมีคำว่าคาบุริ ซึ่งก็ใช้น้อยมากก็จะใช้เฉพาะสำนวนนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครจะจำคำว่าคาบุริให้จำคาบุริโอฟุรุ คาบุริโอฟุรุให้จำทั้งดุ้นไปเลยอย่าไปจำคาบุริเฉยๆฟุรุเฉยๆไม่มีประโยชน์ครับคาบุรินะครับแทบจะใช้ในสำนวนนี้สำนวนเดียวก็ว่าได้เพราะนอกจากนี้เราจะไม่เห็นการใช้คาบุริสักเท่าไหร่ถ้าจะเห็นคาบุริก็จะเป็นความหมายอื่นที่ไม่ใช่แปลว่าศีรษะครับ แล้วคาบุริโอฟุรุก็แปลว่า ส่ายศีรษะฟุรุแปลว่าส่ายสั่นนะครับ เพราะฉะนั้นคาบุริโอฟุรุก็แปลว่าส่ายศีรษะ ปกติแล้วส่ายศีรษะของเราก็คือ ถ้าพูดถึงภาษาไทยเรา เรียกว่าการส่ายหน้าครับ เพราะว่าถ้าไปดูดิกชันนารีของญี่ปุ่นเขาก็จะบอกว่าคาบุริโอฟุรุก็คือการที่เขาเอาศีรษะนะครับส่ายไปทางขวาและซ้าย นั่นก็หมายถึง ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็เรียกว่าส่ายหน้านั่นเองครับ แล้วก็มีคำหนึ่งที่จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือคำว่าคูบิโอฟุรุคำว่าคูบิโอฟุรุปกติก็มักจะแปลว่าส่ายศีรษะเหมือนกันนะครับก็คือส่ายหน้า นะครับหรือว่า ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าส่ายคอนะครับแต่ว่าส่ายคอนี่ภาษาไทยเราคง เข้าใจได้ยากเพราะว่าถ้าไปบอกว่าส่ายคอคนก็จะนึกอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่า คำว่าส่ายคอหรือคูบิโอฟุรุเนี่ยมันจะมีความหมายทั้งในแง่ของ การ พยักหน้าแล้วก็ส่ายหน้า ต้องมีเพิ่มเติมว่าคูบิโอโยโกนิฟุรุหมายถึงว่า หากส่ายคอไปทางด้านข้าง หรือคุบิโอทาเทนิฟุรุ ส่ายคอไปในด้านแนวตั้ง กับแนวขวางนะครับก็ถ้าแนวขวางก็แปลว่าปฏิเสธถ้าคุบิโอทาเตนิฟุรุก็แปลว่าพยักหน้านะครับแต่ว่าถ้าคุบิโอฟุรุเฉยๆส่วนใหญ่ก็มักจะแปลว่าส่ายหน้าครับ ไม่ได้อ่าทั้งนั้นที่ไม่มีคำว่า โยโกะหรือทาเตะอยู่นะครับถ้าไม่มีมักจะแปลว่าส่ายหน้าครับแต่ก็ต้องดูบริบทอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าคูบิโอฟุรุเฉยๆเนี่ยแปลได้ทั้งสองอย่าง ครับ เมื่อได้คำศัพท์ครบแล้วเราก็กลับมาแปลเห็นไหมครับพอเรารู้คำศัพท์แล้วเราก็จะรู้ว่า ประโยคนี้นะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับก็คือ เมื่อ ยิ้วโต๊ะปกติเราจะพูดว่าโต๊ะนี่จะใช้เมื่อ เมื่อเทสึโรพูด มิซึกิ มิเคนนิชิวาโอโยเซเราก็รู้แล้วว่าแปลว่า ขมวดคิ้ว นะครับ ปกติถ้าเป็นรูป นะครับอ่า must form ที่ไม่มีการเติม must นะครับ must form โยเซ must ใช่ไหมครับ must form ถ้าเราบอกว่า must form นี่หมายถึงรูปก่อนจะเติม must นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น must form แล้วก็ตามด้วยคำกริยาอีกคำหนึ่งก็คือมีคำกริยารูป must form ตามด้วยคำกริยาอีกคำหนึ่ง มันก็คล้ายๆกับเตะฟอร์มก็คือมีการทำ เรียงลำดับกันก็คือทำอันนี้ก่อนก็คือขมวดคิ้วก่อนนะครับ แล้วก็ส่ายหน้านะครับแต่เราไม่จำเป็นอ่าแล้วก็ส่ายหน้า แล้วก็ส่ายหน้าอย่างแรง นะครับ แต่เรามากล่าวกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อเทสึโรพูด มิสกิขมวดคิ้วแล้วก็ส่ายหน้าอย่างแรงแต่ว่า เทสึโรพูดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่า มิสกิ ปฏิเสธใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น จะใช้แต่ก็ได้นะครับในกรณีนี้ผมใช้แต่เทสึโรพูดแต่มิสึกิขมวดคิ้ว นะครับแล้วก็นี่ไม่จำเป็นก็ได้ถ้าเราบอกขมวดคิ้วส่ายหน้ามันก็รู้ว่าขมวดคิ้วหรือจะพร้อมกันก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมขมวดคิ้วแล้วก็ส่ายหน้าซึ่งจริงๆมันก็เกือบจะพร้อมกันก็คือขมวดคิ้วก่อนแล้วก็ส่ายหน้าเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันกระชับกระทัดรัดด้วยคำว่าแต่มิสมิแต่มิสกิขมวดคิ้วส่ายหน้าอย่างแรง อันนี้คือสิ่งที่ผมแปลในหนังสือเรื่องรักข้างเดียว ของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะนะครับ โดย อันนี้อยู่ในหน้าสิบสองนะครับซึ่งเรื่องรักข้างเดียวนี้ของสำนักพิมพ์ไดฟุกุแปลโดยผมเองบัณฑิตประดิษฐานุวงศ์นะครับก็ยังหาซื้อกันได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็มาหัดแปลจากนิยายเรื่องรักข้างเดียวซึ่งผมแปลนะครับจากเรื่องคาตาโอโมยของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะโดยเอาคำว่าคาบุริโอฟุรุ มาเป็นตัวอย่างนะครับว่าเป็นคำที่ ใช้บ่อยในนิยายมากเลยแล้วเวลาเราแปลเนี่ยเราจะแปลอย่างไรนะครับเราไม่แปลตรงตัวว่าส่ายศีรษะนะครับเราแปลว่าส่ายหน้าจะเข้าใจง่ายกว่าซึ่งก็เป็น ภาษาแบบไทยๆด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการแนะนำคำว่าคูบิโอฟูรุซึ่งมีความหมายใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับเอากันสั้นๆแล้วก็ถ้าสนใจชอบใจเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube Channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มี Facebook พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับก็ไปติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ